สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กับการ Evolution ของ Butterfly นะครับ
領域展
ก็เดี๋ยวเราไป
無料。
ซื้อหินก่อนเลยนะครับ อันนี้รายสัปดาห์เราซื้อไปแล้วนะครับ นี่มาเป็นรายเดือนนะครับ ปึ้ง สามสิบ ชิ้นนะครับ อ่ะแล้วก็รายวันเนาะสามชิ้นนะครับ ก็เก็บมาอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ จนครบนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปปลดล็อกท่าวาร์ปนั่นเองนะเหลืออีกไม่กี่อย่างก็จะครบแล้วนะครับ อ่ะเนี่ยเราใช้ท่าวาร์ปหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้าเหรียญส้มนะครับ เหรียญฟ้าเรามีเหลือเฟือเลยนะครับอ่าซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเหลือกรอบโปรไฟล์นะครับ ต้องเก็บเหรียญส้มอีกหนึ่งร้อยแปดสิบเหรียญนะครับ แล้วก็แพ็คเสียงนะครับ แพ็คเสียงอีก หนึ่งร้อยหกสิบห้า เช่นกันนะครับ แล้วก็ท่าวิ่งนะครับ สามสิบ เหรียญนะ ท่าสังหารอีก สามสิบ เหรียญนะครับ อ่า สีม่วง หกสิบ เหรียญ แล้วก็สีแดงเขียวนี่อีก หกสิบ เหรียญนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวค่อยๆเก็บไปไม่ไม่รีบนะครับ ก็ถือว่าประหยัดได้เยอะเลยนะครับ คิดคร่าวๆนะครับ รวมๆของที่เหลือเนี่ยก็จะราวๆหนึ่งร้อยแปดสิบ บวก หนึ่งร้อยหกสิบห้า ก็ สองร้อย สามร้อยสี่สิบ ใช่ไหมบวกหกสิบ สี่ร้อย ประมาณ ห้าร้อยยี่สิบ กว่าเหรียญนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาเก็บกัน โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าเกมดูกันเลยท่าวาร์ปนะครับ ก็นี่ก็มีครบแล้วเนาะ มีปุ่มนะครับ มีป้ายประกาศนะครับ แล้วก็มีท่าวาร์ปนะ แล้วก็ท่าวาร์ปตอนออกจากฐานนะครับ โอเค ยังไงแอนิเมชันก็อลังการสุดๆอยู่แล้วนะครับ Butterfly Evolution วันนี้เราก็จะมากับใครบ้างนะครับ สกัดนาตาย่านะครับ เราเล่น Butterfly เนาะ แล้วก็มีอิชา แล้วก็มีเอลสุนะครับทางฝั่งตรงข้ามก็จะมีเป็นลิโป้นะครับ แกลกนะ เตียวเซียน เอลสุเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็น้องหุ่นยนต์นะ
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
อันนี้เราก็มาลองในโหมดปกติกันนะครับ โอเค นะก็เลือกของก่อนนะครับแล้วก็ออกจากฐานได้เลยขี่มังกรแฟว
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไปแล้วครับขี่มังกรเลยเออ นะ
ผลลัพธ์เท่านั้นที่สำคัญ
ความอลังการขั้นหนึ่งนี่นะครับท่าวาร์ปที่เราได้มา โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าสวยงามนะครับ ไปบินออกอีกรอบ นะปุ่มกดเรียบร้อยนะครับ
หวังว่านี่จะไม่น่าเบื่อนะ
โอเคก็เดี๋ยวไปดูเกมกันเลยนะครับ
เจ็บไหมล่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ห้ามลังเล
ไม่อยากจะเชื่อ
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
เฮ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ห้ามลังเล เฮ้ย เจ็บไหมล่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
การวิ่งหนีไม่ช่วยแก้ปัญหาอะไร
An enemy has been defeated. Double kill.
สุดยอด
ห้ามลังเล ผลลัพธ์เท่านั้นที่สำคัญ ห้ามลังเล เจ็บไหมล่ะ
โจมตี เดี๋ยว
ได้เวลาเอาจริง ความเจ็บปวด ห้ามลังเล เฮ้ย
โจมตี เตียวเซียน ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ลังเล พาขึ้น เฮ้ย การวิ่งหนีไม่ช่วยแก้ปัญหาอะไร ห้ามลังเล
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป ฝากดูแลป้อมด้วย
เฮ้ย
Shut down!
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
การมีชีวิตที่ดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง ห้ามลังเล
ป้อมเรากำลังถูกโจมตีกำลังไปช่วย
Your tower has been destroyed.
ผลลัพธ์เท่านั้นที่สำคัญ ห้ามลังเล เจ็บไหมล่ะ
ฝากดูแลป้อมถอย
ห้ามลังเล ความ
ป้องกัน เอลสุ
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ช่วยด้วย
You have been defeated.
ช่วยด้วย
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
An enemy has been defeated.
ดีมาก
Your tower has been destroyed.
เคลียร์คลิปเลนกลางที
An ally has been defeated.
ถอย
ฉันจัดการได้ทุกเป้าหมาย
Your team has destroyed a tower.
หวังว่านี่จะไม่น่าเบื่อนะ เฮ้ย เจ็บไหมล่ะ ห้ามลังเล
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย
An enemy has been defeated.
Slayer has been defeated. Dragon has been defeated.
Ultimate.
เจ็บไหมล่ะ ห้ามลังเล
Your team has destroyed a tower.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
An enemy has been defeated.
โจมตีเกรด
An ally has been defeated.
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เฮ้ย เจ็บไหมล่ะ
Dark Slayer has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
หากหวังว่านี่จะไม่น่า
Your team has destroyed a tower.
เริ่มการวางกำลังคำสั่งถูกประมวล
You have defeated an enemy.
แต่ความทะเยอทะยาน
Double kill. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โจมตี เตียวเซียนช่วยด้วย
Double kill. Your team has destroyed a tower.
ผลลัพธ์เท่านั้นที่สำคัญ เยี่ย พาขึ้น เจ็บไหมล่ะ เฮ้ย
An enemy has been defeated.
Holy Dragon has been defeated.
An ally has been defeated. Onslaught!
ห้ามลังเล หวังว่านี่จะไม่น่าเบื่อนะ
เคลียร์เลนก่อน
เฮ้ย
โจมตี Dark Slayer
การมีชีวิตที่ดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง
หมดเวลา
You have been defeated.
ได้
ถอย
Bloodbath! Shut down!
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Ultimate! An ally has been defeated.
ระวัง Dark Slayer ให้ที ได้เลย
ฉันจัดการได้ทุกเป้าหมาย
ถอย
เจ็บไหมล่ะ ห้ามลังเล
ระวัง Dark Slayer ให้ที ได้เลย
ห้ามลังเล
Dark Slayer has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
ห้ามลังเล
An ally has been defeated.
การวิ่งหนีไม่ช่วยแก้ปัญหาอะไร
โจมตี เกรด
ผลลัพธ์เท่านั้น
ความตายคือของขวัญเดียว ที่ฉันมอบ
Onslaught. Double kill. An enemy has been defeated.
โจมตี
Dominating.
เคลียร์เลนก่อน กำลังไปช่วย
Legendary.
สวย
An ally has been defeated.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะ ถูกปล่อยมายังเลนกลาง
Your team has destroyed a tower.
Infinite Slayer has appeared.
เลือดของฉันเหลือเลือดของฉันเหลือน้อย
Final battle.
Shut down.
ขอโทษด้วย
An ally has been defeated. An ally has been
ถอย
การวิ่งหนีไม่ช่วยแก้ปัญหาอะไร
defeated.
ห้ามลังเล พา
เคลียร์เลนก่อน ถอย
Enemy ultimate.
Infinite Slayer has been defeated.
Enemy onslaught.
ถอย ถอย
An enemy has been defeated. Enemy bloodbath. An ally has been defeated.
ขอโทษ ด้วย ถอย
ฉันจัดการได้ทุกเป้าหมาย
Your tower has been destroyed. Enemy dominated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ถอย ป้อมใน ของเรา
Your tower has been destroyed.
ถูกโจมตี กลับไปกัน บ้านก่อน
Your tower has been
ช่วยดู
หวังว่านี่จะ
destroyed.
บัตเตอร์ฟลาย
ไม่น่าเบื่อนะ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
An ally has been defeated.
การมีชีวิตที่ดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง
กลับไปกันบ้านก่อน
Enemy legendary. Shut down. Enemy ultimate. Shut down. Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Ace. Enemy double kill. Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed. Double kill.
สุดยอด
Ace.
ฉันจัดการได้ทุกเป้าหมาย ห้ามลังเล
เคลียร์เลนก่อน
เย้ เฮ้ย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
An enemy has been defeated.
ดีมาก
ห้ามลังเล
รวมตัว เคลียร์เลนก่อน กำลังไป
หวังว่านี่
เคลียร์เลนก่อน
การวิ่งหนีไม่ช่วยแก้ปัญหาอะไร
ถอย
An enemy has been defeated.
เคลียร์เลนก่อน
ไม่ล่ะ เย้ ปิดที่
รวมตัว
ปวดทำให้ฉันแกร่งขึ้น
An ally has been defeated.
การมีชีวิตที่ดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง
Infinite Slayer has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
ไม่ล่ะ พาขึ้น
โจมตี ช่วยด้วย
An ally has been defeated.
ถอย
An ally has been defeated.
รวมตัว โจมตี เกรด
จบแค่นี้สินะ
ถอย
Shut down. You have been defeated. An enemy has been defeated.
ถอย เคลียร์เลนก่อน ถอย
An ally has been defeated.
ถอย
ฉันจัดการได้ทุกเป้าหมาย
An enemy has been defeated.
โจมตี
An enemy has been defeated.
โจมตี
อยู่เฉยๆหรือตาย ห้ามลังเล
รวมตัว
พาขึ้น จะไปไหนงั้นเหรอ ห้ามลังเล
You have been victory!
Und verändert die Erde von mir. Einst beseelt von menschlicher Wagnis, Geheimnis umgibt die Ruinen von einst. Werd ich jemals erfahren, was die Menschheit erfuhr? Zeig mir meine Richtung, nur Hoffnung.
รับทราบพลซุ่มยิงประจำตำแหน่งแล้ว